ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เราก็ <coughs> ขานวันเดือนปี เพื่อจะได้รู้ว่าเราพูดวันที่เท่าไหร่ นั่งอยู่ท่ามกลางป่า ของตัวเอง มุมนี้ก็เป็นมุมที่ เราจะให้มองเห็นต้นหมากรากไม้ รากไม้ไม่เห็นเห็นต้นไม้ ข้างหลังนี่เป็นต้นลิ้นจี่ไอ้นี่คือต้น ต้นเขาเรียกต้นอะไรเพกา จะกินฝักมันก็กินไม่ได้เพราะมันอยู่สูง ออกฝักทีไม่รู้หล่นมา งอกเม็ดไปงอกต้นขึ้นมาต้นหนึ่ง ฝักเพกามันจะขมขม <coughs> เป็น อาหาร ของคนที่ชอบรสขม ถ้าเป็น ผู้สูงอายุก็จะ ชอบรสรสขมชมเด็กสวยช่วยศาสนาบ้าของเก่าเล่าความหลังอะไรไป แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นผู้สูงอายุเพราะเรายังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียน สูงอายุ <coughs> เขาบอกว่าเป็นผู้สูงอายุก็คือวัยเกษียณหลังหกสิบก็จะเป็นผู้สูงอายุ ตามทะเบียนตามบัตรประชาชนเรายังไม่เป็นผู้สูงอายุ ต้องไปขึ้นทะเบียนในปีนี้ เราก็จะได้เป็นผู้สูงอายุที่จะได้เงินซื้อข้าวสารเดือนละหกร้อยบาท พอกินหรือเปล่าไม่รู้กินข้าวอย่างเดียวก็พอ ประเด็นวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ทรงเปิดเผย มีบางคนบอกว่า พระพุทธเจ้าคือผู้สอนผู้ตั้งศาสนา จริงๆแล้วพระองค์ ไม่ได้มี กิเลสอาสวะในการที่จะ แสวงหา <coughs> เพื่อการเป็น พระมหาบุรุษ ที่ เป็นศาสดาเอกในโลกอะไรเพราะว่าทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยก็คือความจริงหรือสภาพความจริงที่ ที่ได้ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองซึ่ง ในช่วงแรก พระพุทธเจ้าไม่ ไม่มี ความปรารถนาในการที่จะเปิดเผย สิ่งเหล่านี้เพราะว่าคน หรือมวลมนุษยชาติ อาจจะไม่เข้าใจความละเอียดอ่อน ของสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ เพราะมวลมนุษยชาติต้องการความ อลังการร่ำรวย ต้องการ การบันดาลจาก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพรหมพระศิวะพระอะไรสารพัดพระที่เขา อุปอุปโลกกันขึ้นมาจริงๆก็อยากจะใช้คำว่า อุปโลก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีจริงแต่มวลมนุษยชาติเอง อุปโลกกันขึ้นมา ศาสนาพุทธกับศาสนาเชน จะมีมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิเสธ การอุปโลก เพราะว่าเข้าใจสภาพของ ของมวลมนุษยชาติ ที่ชอบอุปโลกขึ้นมา อุปโลกนู้นอุปโลกนี้อุปโลกนั้น <coughs> คลิปต่างๆที่เราทำก็จะไม่ไปบูลลี่ใคร เพราะว่าที่เขาอุปโลกกันขึ้นมา หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้เทวดานั้นเทวดานี้อะไรก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่า เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคก่อนพุทธกาลเพราะว่ามนุษย์กลัว ความยากจนกลัวความอดกลัวเป็นเออกลัวจนกลัวตาย กลัวการพลัดพรากกลัวนู้นกลัวนี่เลยมันก็ต้องหาที่พึ่งมันเป็นเรื่องของ มนุษยชาติ อีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่ คนต้องการอยากจะ มีที่พึ่ง เพื่อที่จะให้ตัวเองรอดพ้นจากความจนรอดพ้นจาก การพลัดพราก อะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ <coughs> มวลมนุษย์ต้องการอยากจะทำ และอยากจะได้ไม่อยากจะทำ แล้วก็แล้วก็ หา หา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  พอหาไม่เจอ หรือบางคนที่มี ไอเดียขึ้นมาก็จะต้องบอกเอ้ย เรานี่แหละเป็นผู้ที่ สามารถติดต่อ กับผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ตั้งแต่พระพรหมพระศิวะพระอะไรต่างๆเหล่านั้นที่เขาอุปโลกขึ้นมาเนี่ยเราเป็นผู้ที่สามารถในการติดต่อได้เพราะฉะนั้นใครที่ ต้องการความร่ำรวยต้องการอะไรวาสนาบารมีต้องการอ้าวมาหาเรา เราจะติดต่อให้ ก็อย่างที่บอกก็คือ อุปโลกหรือคิดเองทำเอง ซึ่งความจริงเหล่านี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ได้เข้าใจ สภาพธรรมของมวลมนุษยชาติความคิดความอ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด เพื่อที่จะนำมาแสดงเพราะว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังหลังจากตรัสรู้แล้วนี่ก็ เราจะไปบอกเขาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวคนที่จะคือไม่ได้กลัวนะ คือหมายถึงว่าถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะไม่ฟัง นั้นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ไปแสดงธรรมกับเจ้าลัทธิทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นศาสดาศาสนาใดๆเจ้าลัทธิหรือครูทั้งหกในยุคนั้นก็ ไม่ไปพูดให้เขาฟังไม่ไปแสดงธรรมไม่ไปไม่บอกความจริงว่าสิ่งที่พระองค์รู้ แต่พวกนั้นก็พยายามที่จะมาบูลลี่พยายามที่จะมาด้อยค่า ว่า พระพุทธเจ้านั่งคิดเองนั่งทำเอง แล้วก็ไป ประกาศ คำสอนของ ตนเองว่าตนเองนั้นเป็น ผู้ที่บรรลุธรรมหรือว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็ไปบูลลี่แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของการถูกด้อยค่าถูกอะไร คำว่าบูลลี่ตอนนี้มันก็เป็นคำที่คนเขาใช้กันอยู่ในยุคปัจจุบันก็น่าจะเอามาสื่อสารได้ <coughs> พอ หลังจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีคนที่เข้ามา เข้ามานับถือเข้ามา ฟังคำสอนเข้ามาเพื่อที่จะประพฤติ ตาม ประพฤติตาม หรือ ถ้าไม่ได้พูดว่าประพฤติ ก็จะหมายถึงว่าการที่มานั่งพิจารณาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็น ว่าสิ่งที่พระองค์ได้เปิดเผยนั้นเป็นความจริงที่แท้จริงแล้วก็เป็นความจริงอย่างจริง จริงๆกว่า ลัทธิทั้งหลายใน ในยุคนั้นในชมพูทวีป สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่ได้รับรู้ความจริง ที่มันเป็นความจริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงก็คือ ปัญญาหรือตาของผู้ที่ฟัง ไม่ได้หมายถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนำปัญญาของพระองค์มาใส่ให้คนนู้นคนนี้แล้วทำทำไม่ได้ นอกจากพระองค์แสดงความจริง พอแสดงความจริงเสร็จแล้วคนที่ <coughs> มีปัญญา รู้สิ่งที่พระองค์ได้แสดง ก็เข้าใจสิ่งที่พระองค์แสดง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา ที่พระอัญญาโกณฑัญญะเป็น คนพูดครั้งแรก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยโกณฑัญญะรู้โกณฑัญญะรู้ ก็แสดงว่าพระองค์ก็ได้ไล่ได้รับว่าเออได้รับทราบ รับรู้ ว่าบุคคลผู้มีปัญญาที่ ที่ได้รับรู้ว่าเออสิ่งที่พระองค์ ได้ทรงรู้นะ หรือได้ทรงตรัสรู้นะเป็นเป็นสิ่งที่ คนที่มีปัญญาจะรู้ได้ แต่คนไร้ปัญญา ไม่สามารถที่จะรู้ได้ เราก็ไม่ไม่มีความรู้สึก ที่จะไป ไปอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรดีก็คือไม่ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไป เศร้าใจเวลาที่เออคนที่เขาไม่รู้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเลยก็เป็นเรื่องของปัญญา ของบุคคลเหล่านั้นทั้งหลายแหล่ มาถึงยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันนี้ก็มี ผู้สอนศาสนา ผู้สอน ศาสนาหรือผู้ที่เป็นนักบวชทั้งหลายนักบวชทั้งหลาย จริงๆแล้วนักบวชทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ในยุคปัจจุบันมันเป็นยุคตั้งแต่หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วนักบวชทั้งหลายแหล่ก็คิดว่า ตัวเองเนี่ย เป็นนักบวชก็คือเหมือนอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า เป็นคนที่นำธรรมะจากพระโอษฐ์ มา เผยแพร่มาสั่งสอนแต่ ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ยึดหลัก เกณฑ์แก่นแกน ของพระพุทธเจ้าเลยก็นำเอาเอาเอาไอ้ ความคิดของตนเองที่เป็นปุถุชน ที่มืดหนาไปด้วยกิเลสอาสวะทั้งหลายใส่เข้าไป แล้วก็เผยแพร่พูด <coughs> ออกมาว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ตัวเองเคยเป็นมายี่สิบปี คือยี่สิบปีที่เป็นนักบวช เราก็บอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเทศไปอะไรเงี้ย แต่ตัวเองไม่รู้สภาพธรรมอะไรเลยเป็นใบลานเปล่า นักบวช หลังจากยุค พุทธปรินิพพานที่ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือพระอรหันต์ เป็นปุถุชนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นกัลยาณปุถุชน ก็จะเผยแพร่ คำสอนเอาของตัวเองเอาของอันนู้นอันนี้มาใส่ จนกระทั่งศาสนาพุทธกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด การแตกแยกนิกายทั้งหลายแหล่จากเดิม ที่ไม่มีนิกายอะไรก็แตกแยกไปเป็นยี่สิบสามสิบนิกาย เป็นเพราะ การครอบงำของอวิชชาแล้วก็คิดว่าตัวเอง อยู่ ใกล้ชิด พระพุทธเจ้า ตัวเองก็กอด พระพุทธรูปเอาไว้ แล้วก็ แล้วก็เผยแพร่คำสอนที่ตัวเองคิดตัวเอง จินตนาการออกมาเป็นตรรกะของตนเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลทั้งหลายหรือกัลยาณปุถุชน กลุ่มเหล่านี้ก็จะไม่ จะไม่ทำอย่างนั้น จะไม่ทำอย่างนั้นก็คือไม่ต้องไปกอดพระพุทธรูปเอาไว้ เพื่อที่จะแบกเอาใจไว้นู้นไปนี้ไปนั้น แล้วก็เพื่อ หา ทรัพย์สมบัติใส่ตัว มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเศร้าใจเลยเป็นเรื่องธรรมดา ไม่รู้เราจะไปเศร้าไปทำไม แต่ว่า คลิปต่างๆที่ทำมาทุกๆวันนี้ ก็เพื่อประโยชน์ แก่มวลมนุษยชาติที่มีปัญญาเท่านั้นเอง บุคคลผู้ไม่มีปัญญาทั้งหลายก็ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ย้อนกลับไปเรื่องของการที่พูดไป เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่ ความจริงที่พระองค์ได้ตรัสรู้ แล้วก็ ศาสนาพุทธ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ยังคงอยู่ แต่ไม่ได้หมายถึงคงอยู่กับบุคคลที่คิดว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิด เพราะมีพุทธดำรัสเกี่ยวกับเรื่องของการเดินตาม เดินตาม พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าแม้กระทั่งภิกษุ จับชายจีวรของพระองค์ เดินตามไปทุกที่ทุกแห่งจับชายสังฆติไม่ได้ชายจีวรสังฆติ จับชายสังฆติ <coughs> เดินตามไปตลอดทุกหนทุกแห่ง ถ้ายังไม่ <coughs> รู้สภาพธรรมตามที่เป็นจริงที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอน ก็หาได้อยู่ใกล้พระองค์ไม่ มวลมนุษยชาติทั้งหลายแหล่ นักบวชทั้งหลายแหล่ในยุคปัจจุบัน ไม่อยากบอกว่า <coughs> จับชายสังฆติ พระพุทธเจ้าอยู่แต่ห่าง อยู่ห่างไกลพระพุทธเจ้ามาก เพราะว่าห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั่นเอง ไม่ได้ห่างไกล ในเรื่องของวัตถุ แต่ห่างไกล ห่างไกลจากปัญญา วันนี้ก็ <coughs> ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เหตุแห่ง การ <coughs> ตรัสรู้ของพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอน คือจริงๆพระองค์ก็ไม่ได้สอนนะแค่แค่บอกว่าเอออย่างนี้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  ก็เลย บุคคล ในยุคหลังๆมาก็บอก พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมเป็นความจริง แต่อาการที่พระพุทธเจ้านำมาเปิดเผย ก็คือเหมือนกับการสั่งสอน สั่งสอนหรือเปิดเผยความจริง จากการที่พระองค์ได้ตรัสรู้ แล้วก็ตอนนี้ พระพุทธศาสนาแยกนิกายไป มากมาย ตามที่ นั่ง วิเคราะห์นั่งคิดดู ในประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ย ศาสนาพุทธ มี เป็น สามสี่ หมื่นนิกาย วัดหนึ่งก็มีนิกายหนึ่ง วัดหนึ่งก็มีนิกายหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็น เถรวาทเถรวาทะ แต่ไม่ได้ทำตามเถรวาทะเลย มัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ หาเงินหาทอง เอามากองเอาไว้ สะสม ไปเรื่อย แล้วตัวเองก็จากโลกนี้ไป พร้อมด้วยอาบัติ แล้วก็จะไม่รู้ว่า ไป หลังจากจุติจิตแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้แต่ตัวเองเข้าใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นบุญ เราเป็นผู้นำบุญเป็นเป็นสะพานบุญให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าบุญที่แท้จริงคืออะไร บุญที่แท้จริงเป็นกุศลที่แท้จริงก็คือการนำสิ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นำมาบอก บอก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 ไปเรื่อยๆตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมารมณ์ เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดกิเลสอาสวะตัณหาอุปาทานทั้งหลายแหล่มากมาย ทั้งโลก เราจะเห็น เรื่องของมนุษย์ คือถ้า นักบวชบรรพชิตเนี่ยได้ ได้ชี้ให้เห็น ไปเรื่อยๆว่า กิเลสอาสวะทั้งหลายเกิดขึ้นจากการที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะ ใจนึกคิดธรรมารมณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็นำมาสอน ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการสะสมบุญกุศลการบริจาคทานการสร้างโน้นสร้างนี้อะไรไม่ใช่เลย บุญกุศลที่จะได้มากที่สุดก็คือเรื่องของการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในบุคคล แล้วก็จะต่อยอดกันไปเรื่อยๆทำให้ศาสนาพุทธดำรงคงอยู่ ศาสนาพุทธสูญไปจากประเทศอินเดียก็เป็นเพราะว่านักบวชต้องการอยากจะสะสม ทรัพย์สมบัติสะสมศาสนิกสะสมนู่นนี่นั่นเลยไปสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของตรรกะเรื่องของ วัตถุมงคลต่างๆแล้วก็นำมาบอกว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในโลก เพราะเรา <coughs> บรรจุ พุทธคุณลงไปใน วัตถุมงคลเหล่านี้ ผ้าประเจียดผ้ายัน ตอนที่ ถูกรุกรานจากศาสนาอื่นเพื่อที่จะมาทำลายศาสนาพุทธในอินเดียที่นาลันทา นักบวชเหล่านั้นก็ไปนั่งสวดมนต์เพื่อที่จะให้มี อำนาจปาฏิหาริย์อะไรลงมาทำลายผู้ที่จะเข้ามา เสร็จแล้วก็ไม่เหลือเลยถูกเผาไปหมด ก็ เพราะเหตุว่าไม่ได้เผยแพร่ไม่ได้สอนไม่ได้บอก คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องที่แท้จริง เราก็ไม่ได้หวังที่จะให้ศาสนาพุทธ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าดำรง อยู่ไปนาน เพราะเมื่อบุคคลทั้งหลายไม่มีปัญญาเข้าใจแล้ว พระพุทธศาสนาก็จะอันตรธานไปเรื่อยๆ แต่เรา ไม่อันตรธานจากศาสนาพุทธ เราก็พอใจแล้ว ไม่ไม่บอกว่าเราจะพ้นนรกพ้นอเวจีเลย แม้แต่พระโพธิสัตว์ก็ยัง บางทีก็ต้องตกนรกบางทีก็ต้องไปเกิดเป็นคนยากคนจน งั้นเราไม่ได้ ไม่ได้คิดว่า <coughs> เราจะพ้นนรก ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็นอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน บุญที่เกิดขึ้นจากการพูดคุย คนเดียว ก็ขออุทิศให้แก่บรรพชน บรรพบุรุษ บรรพชนบรรพบุรุษบุพการีพร้อมทั้งเทวดา <coughs> เทวดาทั้งหลาย ที่รู้ มีมีญาณรับรู้ร่วมกันอนุโมทนา ส่วนบุคคลที่มีปัญญา รู้และเข้าใจก็ช่วยกันเผยแพร่คำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า การเปิดเผยพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา การปกปิด พระธรรมวินัยไม่แสดงความจริงของพระพุทธเจ้าก็เป็นความ ตรงข้ามกับความรุ่งเรือง